มาค่ะทุกคนวันนี้เมนูสุดฮิตในเซเว่นมาอีกแล้วค่ะทุกคน เห็นเขารีวิวกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสลัดแตงกวานะคะทุกคนวัตถุดิบก็มีตามนี้เลยค่ะทุกคน มีแตงกวาข้าวโพดอบชีสแล้วก็สาหร่าย แล้วก็สลัดทูน่านะคะทุกคน ก็คือสูตรตามใครของใครเลยนะทุกคนเอาไป mix กันได้เลย นี่หลังจากหั่นแตงกวาเสร็จแล้วก็จะมาตรงนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็เอาชีสตัวนี้นะคะ โปะเข้าไปได้เลยค่ะทุกคน ส่วนผสมที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ทุกคน นี่ข้าวโพดอบชีสนะคะแล้วก็จะเป็นตัวของ สาหร่ายนะทุกคนนี่สาหร่ายเข้าไปแล้วก็จะเป็นตัวของทูน่าสลัดนะคะ ทุกคนขอบอกว่าทูน่าสลัดใส่เข้าไปแล้ว อร่อยมากทุกคน นี่ใส่เข้าไปเลย เสร็จแล้วเราก็จะมา mix เขย่าเขย่า shake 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 กันนะคะทุกคน นี่เลยมา shake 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 ให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะทุกคน แล้วก็เปิดออกมานะได้หน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่ขอบอกว่าหน้าตาไม่น่าทานแต่ว่ารสชาติอร่อยนะทุกคนสำหรับใครที่จะเอาไปตามนะคะทุกคนไปลองทำกันได้นะคะทุกคนวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะ